เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tower of Fantasy ซึ่งใน part นี้นะครับ เราจะมาว่าด้วยเรื่อง patch เบื้องต้นของ 2.3 นะครับ หรือว่าเวอร์ชัน 2.3 เนี่ย ได้มีการอัปเดตอะไรกันมาบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากวิ่ง quest วิ่งเก็บฟาร์ม map ในแผนที่ใหม่ๆที่จะได้อัปเดตเข้ามา ก็อย่าลืมใช้บริการร้านแป๊บครับได้ มีบริการรับวิ่ง map ดูแล ID ทำ quest รายวันตามที่เพื่อนๆสนใจ หรือว่าต้องการสามารถติดต่อร้านแป๊บครับไปได้ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ อยากฟาร์ม quest ต้องร้านแป๊บครับ ซึ่งในการอัปเดตนะครับ ก็ได้ทำการเพิ่มแผนที่ใหม่เข้ามานะครับใน patch 2.3 นะ แผนที่นั้นมีชื่อว่าหนองน้ำไมแอสมา ซึ่งจะเป็นแผนที่ที่จะเสริมต่อจากทวีปวีรานะครับ มันจะเป็นติ่งทางด้านซ้ายบนขึ้นมานะครับ ทางด้านซ้ายนี่เนาะ อยู่ในโซนของทวีปทะเลทรายนะครับ ในส่วนของแผนที่ครับ เมื่อได้ทำการอัปเดตเข้ามาครับ ก็จะมีความสำเร็จให้เราเก็บกันด้วย ถ้าเพื่อนสามารถเก็บความสำเร็จครบ เราจะได้ลูกแดง 3 เม็ดนะครับ นิวเคลียสแดง แล้วก็ชิปแดง 3 ใบ มีคริสตัลดำอีก 600 นะครับ แล้วก็ฉายาผู้แสวงหาหนองน้ำไมแอสมา ในหนองน้ำไมแอสมานะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีบอสใหม่ที่ได้ทำการเพิ่มเข้ามาครับ ก็คือผู้รับใช้แห่งห้วงนรกอีวา ผู้รับใช้แห่งห้วงนรกอีวานี้จะมีโอกาส drop วัตถุ 2 ชิ้น นั่นก็คือ Exoskeleton 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือแก่นเครื่องปฏิกรณ์ ทั้ง 2 อย่างนี้ครับ เมื่อเรา drop นะครับ เราสามารถนำมาสวมใส่กับตัวละครของเราไปได้ เมื่อใส่นะจะมี status ตัวละครตามนี้เลย ตอนนี้ก็ได้ใช้ไปแล้ว 2 ชิ้นนะฮะ ก็จะมี status ตามนี้เลย 3,326 นะครับ กับอีกชิ้นหนึ่งเลเวล 10 นะครับ 2,530 ส่วนใหญ่เราจะเอา status ทางด้านล่างนะครับ ก็คือค่าสถานะสุ่มตามธาตุที่เราเล่น ใครเล่นไฟ ใครเล่นสายฟ้า ใครเล่นกายภาพ ก็สามารถหาให้มันตรงในจุดนี้ได้ เพราะว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เกิดขึ้นมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในส่วนของ patch เบื้องต้น 2.3 เนี่ย ได้มีการเพิ่มเลเวลสูงสุดที่ 90 ซึ่งตอนนี้ครับตัวละครของเราอ่ะอยู่ที่เลเวล 82 นะครับ ก็จะทำการปลดเลเวลตามกันไปเรื่อยๆนะ ตามระดับที่ได้ทำการปลดเนาะ สูงสุดอยู่ที่ 90 จนกว่าจะมี patch 2.4 อัปเดตเข้ามา แล้วก็จะทำการเพิ่มเลเวลสูงสุดของเครื่องยับยั้งนะครับ นี่ก็เครื่องยับยั้งพวกนี้ได้มีการเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะ เดี๋ยวต้องรออัปเดตมาเรื่อยๆนะ จะทยอยปลดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เพิ่ม 2 ช่องเมื่อกี้ที่ผมบอกไปครับ ก็คืออุปกรณ์ที่ถูกล็อกอยู่เนี่ย2ช่องนี้ก็ทำการปลดไป จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ย CP สูงขึ้น ซึ่งตอนนี้เรามี CS อยู่ที่ 95,000 นะครับเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวพาไปชมพื้นที่หน่อย นี่ โอ้ย โคตรสวยอะดูดิ ไป ล่อน เฮ้ยตรงนี้เราน่าไปเที่ยวนะครับ อันนี้จะเป็นแผนที่ไมเอสมาก็ยังไม่ได้สำรวจ 100% นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 19% สามารถวิ่งสำรวจได้นะ เป็นแผนที่ขนาดเล็กนะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ก็วิ่งสำรวจน่าจะค่อนข้างง่าย แต่จะต้อง ปีนป่ายกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่สูงมากๆทุกคนปึ๊ชนี่ลงไปด้านล่าง เดี๋ยวเราจะไปหาผู้พิทักษ์แห่งเอวากันหน่อย อยู่ทางด้านนู้น โอ้โห เราต้องขึ้นไปใช่ไหมอ่ะ ก่อนขึ้นไป นี่อันดับแรกวาร์ปไปเลยดีกว่า เอาชัวร์กว่า โอเคครับ มาเรียบร้อย ขยับลงไปด้านล่างหน่อยละกัน อยู่ข้างล่างนี้ ฟิว มันว่าตอนนี้ยังไม่เกิดแฮะ เดี๋ยวนะ ผมลองย้าย channel หน่อยสิ channel เต็ม channel เต็ม ย้ายพื้นที่ก่อน ย้ายพื้นที่ก่อน เป็น 55 นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาของบอสนะครับผม อีวา ปุ๊บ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  สำหรับใครที่อยากจะมาลองตีหรือว่าลองทดสอบหรือว่าทำ damage กับบอสนะครับ ก็จะเป็นลักษณะบอสจะเป็นประมาณนี้ โอ้โห ตีค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ไปที่อื่นก่อน อันตราย ไม่ถึง นี่นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาของบอสอีวาของเรานะครับ ถ้าเราฆ่าได้ก็มีโอกาส drop ของไปนะครับ ก็เป็นบอสที่ถูกเพิ่มเข้ามากับแผนที่ อันใหม่ My Asma นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันหน่อยละกันว่ามีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง ไหนๆก็มีการอัปเดตแผนที่ใหม่ หรือว่าพื้นที่ใหม่เพิ่มขึ้น สิ่งที่ต้องตามมาครับ นั่นก็คือรูปแบบของกิจกรรมที่จะทำให้เราเล่นได้นะฮะ อันดับแรกๆเลยนะครับ ก็คือการพบกันอีกครั้งของ2ตัวละครสำหรับใครที่เป็นเมนธาตุน้ำแข็งนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆ การกลับมาของตัวละคร ทูตสวรรค์นำทางนะครับ หรือว่าฟลิกนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้องซาคินะครับ จงตื่นรู้ไม่หยุดนิ่ง ซาคิฟูวะนี่ ก็ตอนนี้ก็เอาจริงอะตู้มันก็ใกล้จะหมดวันแล้วนะ ใครที่เป็นเมนน้ำแข็งก็อย่าลืมเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกตอนไหนก็จะเป็นตู้รีรันที่ไม่ควรพลาดนะครับ แต่ในส่วนกิจกรรมที่ผมสนใจมากกว่านั้นนะครับน่าจะเป็นกิจกรรมช็อกโกแลตเปี่ยมรักนะครับ เป็นกิจกรรมการทำอาหารมามอบให้กับตัวละคร ที่เจอในแต่ละครั้งของร้านนะครับ จริงๆกิจกรรมนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกิจกรรมเก่าก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆผมเชื่อว่าเราเคยเจอกันแล้ว การมอบของขวัญให้กับตัวละครนะครับ มันจะมีค่าความสำเร็จไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ 20 จนกระทั่งสูงที่สุดก็คือ 1,000 แต่ละระดับครับจะได้ของที่แตกต่างกันไป การให้ของขวัญหรือว่าทำอาหารให้กับตัวละครเนี่ย ถ้าทำถูกใจครับ เราจะได้รับค่าความสำเร็จที่สูงมากขึ้น เราจะรู้ได้ไงครับว่าแต่ละอาหารมีอะไรกันบ้างครับ อันนี้จะเป็นอาหารที่จำกัดจำนวนนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้เป็นวัตถุดิบเนาะแล้วก็อันหนึ่งก็คือเป็นคู่มือการทำอันนี้คือสำหรับใครที่ปลดล็อกแล้วนะครับมันจะมีวัตถุดิบระบุบอกเลยแล้วก็คู่มือการทำว่าสิ่งเหล่านั้นจะได้อะไรส่วนใครที่ยังไม่ได้ปลดนะมันจะไม่มีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเพื่อนๆก็ต้องทำการปลดหรือสามารถ search หาในเว็บไซต์ได้นะครับมันจะมีข้อมูลในการปลดนะว่าเราต้องใช้อะไรผสมกับอะไรบ้างจึงจะสามารถได้ของอะไรออกมานะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สามารถมาเล่นกันไปได้นะครับก็มีระยะเวลาอีก12 วันก่อนจบกิจกรรมนะครับผมนอกจากนี้นะจะมีเรื่องของยอดคู่หูผจญภัยนะครับคือโหวตสุดยอดคู่หูผจญภัยได้เลยนะครับสามารถเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้จะเป็นการรวมตัวครบรอบครึ่งปีนะครับก็เป็นการนำมาในรูปแบบของตู้การสุ่มนะฮะก็สามารถไปเก็บกวาดไปได้นะครับทุกคนนี่ผมทำการคลิกเข้าไปก่อนเข้าร่วมเลยนะครับก็ใส่ชื่อตัวละครแล้วก็ยืนยันนะครับที่เหลือก็จะเป็นการลงชื่อเข้าใช้ต่างๆแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับคือของขวัญครบรอบครึ่งปีจะเป็นลูกแดงนะครับที่จะทำการแจกให้เรานะครับทุกการอัปเดต 2.2 2.3 2.4 มีเม็ดแดงให้เราอย่างน้อย 10 เม็ดแน่ๆนะครับเป็นของแจกฟรีแต่จะเป็นการล็อกอินเพื่อได้รับมานะครับ นี่จะเป็นกิจกรรมที่ได้ทำการเพิ่มในแผนที่ 2.3 หรือใน patch 2.3 นั่นเองยังมีกิจกรรมอื่นๆให้เราสามารถทำอีกมากมายนะครับก็จะทยอยการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจำกัดเวลาต่างๆนะจำกัดเวลาต่างๆกิจกรรมทีมรางวัลเดี๋ยวจะทยอยอัปเดตกันมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของกิจกรรมเหล่านี้โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่อง Zakkanis ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ